3 2 1คิดมาวันนี้มีมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างข้างใน
ใช่ค่ะ
9 ปี
ก็มาร่วมงาน NESPRESSO
อืม
Me Moments นะคะ ก็จัดขึ้นในโอกาส 9 ปีนะคะ ก็คือครบรอบ 9 ปี ก็จะเป็น Pop Up อยู่ที่ M Sphere นะคะ ซึ่งก็คือน่ารักมากๆ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ ก็จะเป็นมีแบบ installation ต่างๆ ให้ถ่ายรูปกันนะคะเหมาะสำหรับแบบคอกาแฟนะคะ ก็มาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมค่ะ
อืมเรียกว่ารู้เป็นที่มาที่ไปของเขาด้วยเนาะข้างในงาน
ใช่
อืม
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยให้มาร่วมแบบร่วมนิทรรศการ
ค่ะก็มาร่วมงาน Exhibition ได้นะคะ เพราะว่ามี Installation นะคะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือมีน้องแชร์ลอตด้วยค่ะ
อ่าใช่
ซึ่งก็ถือแก้ว NESPRESSO ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากให้มาดูก็จะมีแบบหลายๆจุดให้ถ่ายรูปเล่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแบบแคปซูลเยอะมากๆเลยค่ะ ใครที่แบบชอบกาแฟนะคะ ต้องมาเยี่ยมชมค่ะ
ค่ะอ่ะล่าสุดไปเดินสายมูที่ฮ่องกงไหมฮะหรือว่าไง
ไปฮ่องกงมาค่ะ คนบอกไปมูมาหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะ
ไหว้พระค่ะไหว้พระเพราะว่าไม่ได้ไปมาเกือบ 10 ปีแล้วค่ะ
อืม เออไอ้จริงรู้สึกไงหลายคนมองว่าเราไปขอลูกอันนี้ดีกว่า
ไปมูเรื่องลูกไหมคะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอทำไม
แต่มีคนคอมเมนต์นะแบบขอให้สมหวังขอสมหวังทางที่ไม่รู้ว่าขออะไรนะ
เออเออขอให้สมหวังพี่เนยก็บอกมูเผื่อพี่ด้วย
ไม่ได้อยากยังไม่ได้อยากมี
เออไอ้จริงรู้สึกไงคนมองว่าแบบว่าเราไปขอลูกก็แหละ
ไม่อะค่ะ ไปขอแบบงานไปขอความราบรื่นขอความสุขอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพ
อืม
ต่างๆให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ
เออไอ้จริงเรื่องลูกมีเกริ่นให้
อืม
ท่านได้เห็นได้ยินไหมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ท่านคะ
ไม่เลยจริงๆไม่เลย
ไหนๆไปทั้งทีต้อง
ไม่เลยค่ะว่าฝากไข่ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเรายังคงยึดแผนเดิมของเราอยู่
ใช่ค่ะยึดแผนเดิมอยู่
อืม จริงที่รู้สึกที่หลายคนเชียร์ว่าเออ
ไม่มี
เอออยาก
ต้องมาแล้วแหละ
เลย
ก็เข้าใจอะว่าแบบ ตอนคบกันก็ลุ้นให้แต่งงานพอแต่งงานก็ลุ้นให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
จริงๆเรารู้สึกว่าเราอะแบบถึงแม้ว่าจะ30กว่าแล้ว <laughs> แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรา30กว่าอะเรารู้สึกเหมือนเราอยากเที่ยวยังอยากทำงานยังอยากเฮฮากับเพื่อน
เออ
เหมือนจริงๆเราเพิ่งจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริงๆก็คือตอนอายุขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆก็ทำงานทำงานทำงานอย่างเดียว
เรามี feel ความเป็นคุณแม่อยู่ในหัวบ้างไหมคะ
อืม
ตอนนี้เวลาอุ้มลูกของเพื่อนทุกคนก็เห็นแววแล้ว
เออ
เออ
<laughs> แต่เราอะยังเรากลัวไปหมดเลยว่าแบบ จะล้มไหมจะดูแลยังไงแบบก็พยายามคิดนะว่าเราจะเป็นแม่แบบในรูปแบบแบบไหน
เออ
แล้วพี่หมากจะเป็นพ่อแบบไหน
เออ แล้วแบบไหนคะ
ก็ยังคิดไม ออก
<chuckles>
ตอนนี้เป็นแม่
เวลาที่
คือ
หมา
ยังไม่มีหัวในหัวสมองแล้วว่าแบบเออฉันอยากเป็นแม่ยังไง
ไม่เลยค่ะแบบรู้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยค่ะ
อืมเพราะว่ามันการมีลูกมันยากใช่ไหมในการเลี้ยงดูในมุมของเรา
อืม
มันยากค่ะแล้วก็แบบ เออผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนเลยนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่พร้อมจะแบบเปลี่ยน
อืม อ่ะอย่างตอนที่ไปลองไปอุ้มหลานๆอย่างเงี้ยมัน feel มันเป็นยังไง
<laughs> ก็น่ารักดีแล้วก็เห็นแล้วก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบตะมุตะมิ
ได้บอกหมากไหมสักคนลองดูก่อนไหม
ก็มีแน่แหละแต่ว่า <laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ
เออ
พออุ้มแล้วแบบไม่ใจอ่อนอยากจะมีเลยเหรอคะ
ไม่
โอ้หนักแน่นมากเลยนะคุณ
ทำไม ไม่หนักแน่นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เอออ่ะแต่เพื่อนทุกคนก็เชียร์เราหมดแล้วนะทุกคนเชียร์เราหมดแล้วนะ
ใช่เพื่อนก็เชียร์อยู่ค่ะแบบ ทุกคนก็เชียร์ค่ะว่าแบบ
ได้แล้ว
เอามาแบบน่าจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยน่ารักในอนาคตก็ได้
อืมไออย่างขบวนการฝากไข่มันจะเริ่มได้เมื่อไหร่ที่เป็นรูปเป็นร่าง ที่วางแผนเอาไว้
ตอนนี้ฝากไปก็เยอะอยู่ค่ะเพื่อนแบบ จริงๆก็เดี๋ยวต้องมา plan เรื่องเดี๋ยวต้องไปหาซินแสก็ <laughs> plan เลิกอะไรอย่างเงี้ยก่อนด้วยค่ะ
เลิกในการ
อืม
เลิกนี่คือมีเลิกฝากไข่หรือ
ไปฝาก
เลิกทำ
เลิกอะไร
เลิกที่จะแบบมีคลอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องวางแผนว่าจะมีแบบ
อืม
เริ่มเมื่อไหร่
แต่ใจเราจะเป็น ปลายปีนี้หรือปีหน้าดี
อุ้ยไม่อะค่ะไม่น่าจะแบบ2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อีก2-3 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวคิมเองก็เป็นคนเชื่อใช่ไหมว่าเวลามีลูกต้องปีไหนถึงขั้นถึงต้องดูซินแสเนี่ย
คือที่เชื่อเนี่ยคือเพราะว่าแบบฟังพี่ๆเขาเล่ากันแล้วก็แบบว่าอยากให้ลูกแบบ
อ่า
ขัดกับพ่อแม่แค่นั้นก็พอ
อืมถ้าเกิดซินแสบอกว่าปีหน้าดีอย่างเงี้ย
เอาไงอะคุณ
หาใหม่
เปลี่ยนคนเหรอเปลี่ยนซินแสเหรอ
แต่ไม่หรอ
เปลี่ยนสีสารสีแสใหม่
เปลี่ยนซินแสเลยเหรอ
เอาที่ตรงกับเราเนาะ
เปลี่ยนเลิก
อ๋อ
มันต้องมีดีแหละ
เออ
อย่าง
มันต้อง
อ่า
ซินแสเขาบอกว่าต้องเป็นปีอะไรคะ
ได้ดูยัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นปีม้าใช่ไหมที่พี่มา
จริงๆเขาก็บอกว่าแบบก็มีได้ตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ
เออ ปีไหน
เหมือนจะมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันดวงเราเริ่มขึ้นแล้วว่าแบบ
อ่า
จะมีแล้วอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะแบบ
เรา
อาจจะแต่ดวงมาแล้วนะ
ปิดกั้นประตูยังไง
แต่ดวงมาแล้วนะเธอ
จริง
ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ปิดประตูล็อกกลอนอยู่
โอ้ไปตายเลย
คือเรียกว่าต่ำๆคือ3 ปีเลยเหรอ
ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าหลังจาก3 ปีแล้วมันจะดียังไง
เขาก็บอกว่าเหมือ
ชอบเลย
นพี่หมากอะ <laughs> เกิดปีม้าใช่ไหมคะคิมเกิดปีแพะ
อ่า เออ
จริงๆลูกอะควรจะเกิดปีระหว่างปีม้าจะดีมากเลย
อ๋อไม่เหมือนพ่อ
ก็คือใช่แต่จริงๆสินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยจะได้เป็นสามม้า
โอ้ โ
อ่
ในบ้าน
ห
า
ผมรวยถ้ามีสามม้าแม่พอก่อน
แพ้เหนื่อยเลย
แพ้เหนื่อยนะ
เหนื่อยแพ้ลำบาก
เอออันไงที่เกิดจากที่สื่อบอกว่ามีให้แฝดไปเลยอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยค่ะ
เรานี่
แต่มันเหนื่อยรอบเดียวเลยไง
ไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมากๆเลยคนที่อยากมีแฝดแล้วมันเหนื่อยยังไงแล้วเข้าใจเลยว่าอยากท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
แบบ
อืม
รู้สึกว่าเราอยาก มีทีละคนนะ
แล้วหมากว่าไงบ้างถ้าเกิดจะมีแฝดหรือยังไงเขาเห็นยังไง
ไม่เลยเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
อืม
อืมคนเดียวเอาทีละคนก่อน
ทีละคนนะคะแล้วรู้สึกว่าเรายัง manage อะไรแบบที่มากกี้ manage อะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ nature เรามัน วุ่นวายขนาดนั้นไม่ได้
อืม
อืม
แต่ไม่กลัวเพื่อนที่จะแต่งทีหลังเขาจะนำไปก่อนเลยใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
<laughs>
อ่าแล้วอย่างที่เราไปเราขอเรื่องงานแล้วย่าขออะไรครับได้ถามกันไหม
เรื่องงานเหมือนกันค่ะ
เออ
<laughs> เรื่องงานเหมือนกัน
อ่าฮะ
เพราะว่าย่าเนี่ยเอาจริงๆย่าคือได้ไปแค่วัดเดียวเพราะนางมาตามมาวันที่สองใช่
เออ มันอาไปตอนหลัง
อืม
ค่ะคือเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะแบบมาขออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เราก็ของานแบบล้วนๆจะมีโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าอะไรจะเพิ่งขอค่ะ
ของงานใช่ อืมขอไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ขอให้มีงานก่อนเนาะตอนนี้เออ
ใช่ก็คือก็ทำงานไปก่อน
อืม
จริงๆมันกดดันไหมเพราะเวลาคนเจอแล้วคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะมีน้องอย่างเงี้ย
ก็มีก็ตอนนี้ก็พูดว่าแบบย่างย่างเป็นร้อยรอบเลยอะค่ะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะมีน้องเลยย่างย่างย่าง
อืม
โดนหนังวันเดี๋ยวน่าจะใจอ่อน
น่าใช่ค่ะต้อง
ครอบครัวก็ไม่กดดัน
ไม่เลยอะค่ะครอบครัวก็ support แต่เขาก็จะเตือนเตือนว่าแบบ เออ30กว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไอ้จริงเรากับปากใครมูเก่งกว่ากันนะ
ใครนะคะ
ใครมูเก่งกว่ากันที่ต้องไปดูนู่นดูนี่ดูเลิกต่างๆนานา
ระหว่างคิมกับพี่หมากเหรอคะ
ใช่
<laughs> ว่าไงล่ะ
<laughs> จากการลงไอจีเนาะ
คิมเป็นคนพาพี่หมากเข้าสู่วงการนี้เองคิมเอง
เออ
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าคุณจะเป็นคนชอบมูอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงชอบมูชอบอะไรอย่างเงี้ย
เราไป เออ
ชอบแล้วก็ชอบดูดวงไม่รู้เหมือนกัน
มันสบายใจ
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะจริงๆก็แบบก็อยากฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ซีเรียสนะคิมเป็นคนที่
อ่าฮะ เนาะ
ถ้าสมมติว่าใครทักมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ
เราก็เปลี่ยนหมอ
แล้วก็ทำบุญของเราเรื่อย
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนหมอ
เวลาหมอ แล้วเวลาหมอทักให้ทำอะไรเราต้องทำตามเลยไหม
ๆก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้าทักอะไรที่เราแบบเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำ
อืม แล้วหมากมีบอกแบบเพลาๆหน่อยลูกเพลาๆหน่อย
ไม่นะตอนนี้เขาก็แบบ
มูตาม
เต็มที่
ชอบเลย
มูตามแล้วเขาก็ตามใจ มูเผื่อด้วย <laughs> ทำให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นคู่รักสายมูไปแล้ว
<laughs> เออนิดนึงเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
โอเคไหมโอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ต้องอยู่
ะ
ะ
กับคุณมิ้นเรื่องมู คุณมิ้นไปทุกที่เหมือนกัน
ขอภาพนิ่งหน่อยจ้า
หรอ
เนี่ยเจอบ่อย